ไปกับจุนนะคะ จุ๊กกะจุ่นพาเลาะทริปนี้เรามาเที่ยวที่เกาะเสม็ดกันค่ะ เราเดินทางมาที่ท่าเรือสีบ้านแพนะคะ เราจะมาซื้อตั๋วเรือนะคะ เดินทางไปกับราคาตั๋วอยู่ที่ 120 บาทต่อคนเท่านั้นจ้า หลังจากที่เราได้ตั๋วแล้วนะคะ เราจะขึ้นรถสองแถวไปที่ท่าเรืออีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาขึ้นเรือข้ามฟากไปที่เกาะเสม็ดกันนะคะ
ตัวกลับ แผนกจ่ายตั๋ว อึ๊บ เราจะออกเดินทางกันแล้วด้วยเรือ อย่างน้อง
ถ้าอยากนั่งหรูๆก็บอกว่าเรือเฟอร์รี่
เราใช้เวลาเดินทางกันประมาณ 30 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะถึงเกาะกันแล้วค่ะ ถ้ามองเห็นแม่ยักษ์ตัวใหญ่ๆ หรือว่าแม่นางพันธุรัตน์นั่นก็หมายถึงว่าเราถึงเกาะกันแล้วนะคะ
จ้ะจ๊ะ รอด้วย
กระเป๋าใครใหญ่มาก
คนสวยเอง
จะมากี่วันคะเนี่ย เดือนหนึ่ง หอมเหมือนเดือน เออ กระเป๋ามายังก็จะมาปีหนึ่งนะคะ รอคนรอ รอคนรอ สุดท้ายก็รอคนหล่อนะคะ คนหล่อของเรา หก
สวัสดีครับ มากี่ท่านครับ
7ค่ะ
คนไทยทั้งหมดถูกต้องไหมครับ
ต่างชาติ1ค่ะ
ต่างชาติ1คนไทย6
ค่ะ
มีเด็กอายุต่ำกว่า14ไหม
ไม่มีค่ะ
ผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไป
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับชำระค่าเข้าด้านในเลยครับ
ค่ะ อ๋อครับ
7คนเชิญครับ 1
ครับผม มาค่ะ สมรักอยู่ไหน สมรักล่ะ อ๋อ โอ้ใส่เสื้อลายแล้วก็ยังมองไม่เห็นอยู่ ไปไหนคะสาวน้อย
เราจะไปโรงแรม เรามีเสบียงด้วย
เออ ไปที่ไหนแล้วก็ไม่ขาดเสบียงแล้วก็น้องอะไรคะเนี่ย เธอเอาน้องอะไรมาด้วย
น้องเฉาก๊วย
เฉาก๊วยเน่า
ไม่เน่า อาบน้ำให้แล้ว
กี่ปี กี่ปีอาบครั้ง
อาบทุกวัน
อาบทุกวันได้ไง วันนี้จะแห้งได้ไงถ้าอาบวันเนี้ย
เออวันนี้งด
เอาดีๆเอาดี
วันนี้งด ปีหนึ่ง
ๆ ไปสิ
ไปโรงแรมสินสมุทรครับ เจ็ดครับ
ค่ะเราติดต่อรถสองแถวนะคะ เบอร์ lucky number นะคะ เฮ้ย ปึ๊บ เดินทางแล้ว หน้าใหญ่ใกล้ฉัน เราต้องหาพิกัดใหม่
โอ้ยอาย
ต้องหาหน้าเล็กไหม
เซเว่นในกองกับมีอยู่บอกบาปเขา
ฮะ
ไอ้บอกว่าเซเว่นกับมี
เออเซเว่นก็มีว่าบ่าเผา
หลังจากที่เราขึ้นเรือมาแล้วเราก็จะเสียค่าธรรมเนียมเข้ามาในเกาะนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนั่งสองแถวมาที่ห้องพักนะคะที่เราเช่าไว้นะคะ นั่งสองแถวไม่นานค่ะประมาณ 3-4 นาทีก็ถึงจุดหมายแล้วนะคะ
อ๋อ ตรงไปทางนี้ ลงรถแล้วนะคะ
อ้าวบอลิเวอร์
เออ บาริอะ <laughs> บาริเบอร์ไหนใหม่ใกล้ฉัน โอ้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 
เขาใจดีมากเลยเขาเอาเรากับเราดีมากเลยนะเขาออกกับเราแค่ร้อยเดียวเอง
เออ โอ้ยเรามาตั้งว่า เกตคน เออแล้วก็ขี่มาแป๊บเดียวเอง อันนี้นะคะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวหาดทรายแก้วนะคะ หาดทรายแก้ว นี่
ทำไมคนเยอะจังเลยหายใจวางรถ
ผู้ร่วมทริปของเรา โอ้ ไปทางไหนล่ะ โรงแรมเราอยู่ที่ไหนนั้น ที่ไหนล่ะ อันนี้ต้นสักรีสอร์ท เราต้องหาสินสมุทร เราต้องหาโรงแรมก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าโรงแรมที่เรา เช่าไว้อยู่ตรงไหนนะคะ สินสมุทรนะคะ อันนี้ เราถามดีไหม เดี๋ยวเดินไปพีทถามดีบ่ นี่ มีของกินมีอะไรมีเซเว่น
ตรงไปค่ะตรงไป
ตรงไปนะคะ
อ๋อนี่ไง
ไหน อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว สินสมุทรโอ้ใกล้ของกินด้วยนะคะ แล้วก็ติดหน้าหาดด้วยนะคะ โรงแรมที่เราเช่าไว้นะคะ โรงแรมสินสมุทรเจอแล้วค่ะ โอ้โห ไปติดต่อไปค่ะ คุณน้อง
เช็คอิน บ่าย 2
โอ้ อึ๊บ
เช็คอินได้เลยไหมคะ
โอ้โห น่าจะมีรถให้เช่าด้วย โรงแรมติดกับหาดพอดีเลยนะคะ ติดกับชายทะเลพอดีเลย โอ้โห ของกินเยอะแยะ
หลังจากที่เราเจอห้องพักและเก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นล่ะค่ะร่างกายของเราก็ต้องการปะทะกับน้ำทะเลนะคะ
ใสมาก
ก็รีบลงน้ำทะเลทันทีเลยค่ะ
บนเกาะไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกินเลยนะคะ ที่บนเกาะก็มีเซเว่นเหมือนกัน เซเว่นบนเกาะเสม็ดก็มีนะคะ มี2ร้าน2ฟากฝั่งเลย มี2ร้านมีทั้ง2ฝั่ง โอ้เซเว่นใหญ่มาก ซื้ออะไรคะ
เขาไปตากแอร์
เอาไปตากแอร์ บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ที่นี่เกาะสมุยนะคะ บรรยากาศตอนกลางคืน มีร้านอาหาร หลากหลายนะคะ มีทุกอย่างเลยบนเกาะ และที่สำคัญ มีเซเว่นค่ะ ไปไหนกันคะ ร้านผลไม้ มีร้านทำผมด้วยนะคะ มีร้านนวด ร้านทำผม มีร้านดื่มนะคะ แต่ที่ชอบมากก็คือ แค่แดน มีเซเว่นด้านหลังนะคะ เซเว่นใหญ่ ร้านอาหารมีเยอะนะคะทุกคน ร้านลูกชิ้นข้างทางก็มี ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มี มอไซค์ให้เช่า100 บาทนี่ไง นี่ก็เช่าได้
ดูในนั้นนะ 400เลย
มีมอไซค์ให้เช่านะคะ
อุ้ยอันนั้นก็เช่าเลย100เอาทำไม
อันนี้ เนี่ย มอเตอร์ไซค์มีให้เช่านะคะ ที่100 บาทนะคะ อ๋อ วันนี้ อ้าวมีวัดด้วยนะคะ ข้างในเป็นวัดนะคะ วัดเกาะเสม็ดนะคะ ข้างในเป็นวัดนะคะ หน้าวัดก็มีร้านอาหารนะคะเต็มเลย นี่ มีร้านนั่งดื่มนะคะ นั่งดื่มนั่งชิลนะคะ อุ้ยมีของกินให้เลือกเยอะมาก
สวัสดีค่ะ ที่กันซะละ
ไปไหน
เออราคาก็ไม่แรง
มีโรตีด้วย
ไม่แรงเท่าพัทยา
ไม่ราคาอาหารร้านอาหารที่นี้ไม่แพงนะคะ โอ้โห ร้านกล้วยไม้บ่นี่ กล้วยไม้เยอะมาก
ยางหาจะขับกระบะ
เออค่ะ
โอ้โห
<laughs> ไปยังยงเราอยากนั่งฟังเพลงชิว
ไม่กินเหล้า
ๆคุณภรรยาเขาอยากกินข้าวส่วนคุณผู้ชายเขาอยากนั่งชิลนะคะ นั่งชิลกิน ฮัลโหล <laughs> ร้านอาหารนะคะ มีทุกอย่างเลย ราคาไม่แรงนะคะอยู่ที่จานละ80 บาทเอง ค่ะจานละ80 บาท ราคาไม่แรงนะคะ สำหรับบนเกาะ ราคามาตรฐานเลยสำหรับอยู่บนเกาะนะคะ งั้นเราเลือกทานกันที่นี่นะคะเป็นอาหารเย็นวันนี้นะคะ มะม่วงปั่นมะละกอปั่น ส้มปั่นกล้วยปั่นสับปะรดปั่นสตรอเบอรี่ปั่นก็แค่60 บาทนะคะทุกคน ราคาย่อมเยามากนะคะ ราคาย่อมเยามากเลย
หลังจากที่เราทานข้าวกันเสร็จนะคะ ก็มาเดินเล่นริมทะเล เรามาเจอร้านพลอยทะเลนะคะ มีการละเล่นไฟนะคะ โชว์ไฟควงไฟนะคะ ตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ แนะนำนะคะ ถ้าหากว่าใครมาที่นี่แนะนำค่ะ ร้านพลอยทะเลนะคะ
<laughs>
สำหรับค่ำคืนนี้เราก็ขอจบที่ร้านพลอยทะเลและการละเล่นไฟนะคะ ส่วนพรุ่งนี้นั้นเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันรอติดตามชม EP 2 ของพรุ่งนี้นะคะ
Yes, thank you very much. Thank you ขอบคุณ Thank you, thank you. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ.